นมแฝดเนี่ยเราเจอมากขึ้นนะครับเล่าให้ฟังเรื่องนมแฝดเมื่อไหร่เราจะเรียกว่านมแฝดก่อนนะครับนมแฝดก็คือนมที่มีร่องตรงกลางเนี่ยน้อยกว่า 5 มิลลิเมตรหรือบางคนหนักเลยไม่มีร่องตรงกลางเลยนมติดกันเลยเขาเรียกว่านมจูบกันหรือภาษาอังกฤษก็คือ kissing breast นะครับลักษณะนี้มันเกิดได้อย่างไรจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เกิดเหมือนกันแต่กรณีรายที่เกิดตั้งแต่เกิดเนี่ยเราพบน้อยแต่ในรายที่เป็นมาภายหลังเนี่ยจะเจอมากขึ้นนะครับสำหรับกรณีที่เกิดจากการเสริมถุงนมเนี่ยเกิดได้อย่างไรเกิดได้ในกรณีที่คุณหมอเนี่ยยังไม่มีความเชี่ยวชาญเทคนิคไม่ดีเลือกใช้ถุงนมที่มีขนาดใหญ่เกินไปส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอในการเสริมหน้าอกที่อยู่ใต้เนื้อนมแล้วคุณหมอเลือกซิลิโคนใหญ่เกินตัวเกินสิ่งที่คนไข้มีบนผนังหน้าอกทำให้ต้องเลาะเมื่อเลาะเข้ามาด้านในเนี่ยทำให้ช่องว่างมันหายไปอันนี้กรณีที่ 1 ซึ่งเจอได้บ่อยนะครับแต่การเสริมใต้กล้ามเนื้อเนี่ยหมอก็เจอโดยเฉพาะที่ทำแบบ dual plane มีการตัดกล้ามเนื้อทางด้านในเยอะเกินไปนมก็มาชนกันตรงกลางก็เหมือนนมจูบกันหรือเรียกว่านมแฝดเหมือนกันนี่ถ้าหมอที่มีความเชี่ยวชาญหรือชำนาญอาจจะเกิดได้นะครับแต่ว่าคุณหมอเนี่ยต้องแก้ได้เมื่อเกิดแล้วต้องมีการเย็บซ่อมผนังด้านในหรือแม้แต่ถ้าตัดกล้ามเนื้อมากไปก็ต้องเย็บซ่อมได้รวมทั้งถ้าหลังผ่าตัดแล้วเนี่ยคุณหมอต้องให้คนไข้ใส่บาร์แบบพิเศษที่มีการทำร่องตรงกลางใส่หลังผ่าตัด 3 เดือนหลังจากนั้นก็ป้องกันไม่ให้การเกิดนมแฝดเพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้การแก้ภายหลังจะยากและคนไข้ก็ต้องเจ็บตัวอีกครั้งหนึ่ง ก็สาระดีๆจากหมอโอนะครับสวัสดีครับ